มาหากันต่อนะฮะ ผมเชื่อว่ามันต้องมีนะ มันก็มีเยอะเราเห็นไหมเจออีกแล้วฮะตัวเมียนะ ตรงนี้ ไปครับไป ตรงไหนที่เรายังไม่ช้อนเราจะลองช้อนดูนะเพราะว่ามันเจอทุกที่เลยครับ ที่ที่มี หญ้าในระดับหนึ่งเนี่ย ตรงนี้เรายังช้อนไม่ดีนะเอาจริงๆ ผมจะช้อนดูให้มันละเอียดหน่อย ตรงนี้นะผมเชื่อว่ามันต้องมี ต้องมีตัวใหญ่ด้วย มี มีตัวเล็กนะตัวเมียครับ หืมอีกแล้วนะเห็นไหม เยอะจัดนะฮะ ตรงนี้น่ามีนะผมลองช้อนดู เห็นไหม มีนะ โห เห็นไหมครับ เยอะมากครับ ผมจะเอาขวดนี้นะขวดใส่เบ็ดก้นไม่ว่า ใส่ปลาไปนะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพก่อนครับ ตรงนี้มันน่าจะมีนะผมลองช้อนดู แต่ตรงนี้คือสีมันจะไม่เข้มแน่ๆครับเห็นไหมครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ โอ้โหปลาหมอ อืมเห็นไหมมีแต่ตัวเมียตัวนี้ ช้อนตรงนี้เลยครับจะมีปลากัดไหม ไม่มีเลย เฮ้ยมีนะนานี้ก็มี ถ้าไม่ได้ เหมาะที่จะทำรังปลากัด ของนู้นนะครับ โอ้โหเห็นไหม ทีเดียวครับปลากัดเข้ามาเต็มเลย โอ้โห ปลากัดทั้งนั้นครับ เจ๊ไปก่อน เราไปหาปลากัดกันต่อ ทำไมปลากัดเยอะจังครับ เจออีกแล้วเนี่ย ปลากัดกันต่อนะฮะ มันเจออีกแล้ว จริงมันเยอะมากเลย โอ้โหตัวนี้นะครับ เพื่อนๆมันเป็นปลากัดหรือเปล่า ตัวยังใหญ่เลย นี่ครับ อุ้ย หางขาดนะ เก็บภาพครับ กัดกันต่อครับจริงมันเยอะนะมันเยอะมาก เยอะจนแบบว่า ช้อนเท่าไหร่ก็เจอนะ ในสิ่งที่เราต้องการคือตัวใหญ่และสวยครับ นี่ครับสิ่งที่เราต้องการคือปลากัดตัวใหญ่และสวย ซึ่ง น้ำแบบนี้มันมันไม่ได้แบบ เข้า อ่าเขาเรียกว่า สีมันเข้าเต็มนะฮะเพราะว่า มันเป็นน้ำที่ผันมาจากนาและมันมีลักษณะ ขุ่นครับปลาก็ปรับสภาพไปตามน้ำนะครับ โอ้โหเห็นไหม กัดทั้งนั้นเลยครับ กัดอีกแล้วครับ ตรงนี้เราได้ตัวสวยไปนะฮะ เชื่อว่ามันต้องมีเยอะมากเลยนะ ได้ปู เจออีกแล้วกัดทั้งนั้นเลย ไปหาที่มัน โอกาสเจอตัวสวยๆดีกว่าครับ นะครับเจออีกแล้ว ตรงนี้ผมเจอวอร์ด ตรงนี้ไม่รู้เป็นวอร์ดอะไรนะฮะแต่ผมอยาก อยากช้อนดูนะฮะ เจออีกแล้วนะ ตัวเมียนะตัวเมีย ผมผมเจอวอร์ดนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นวอร์ด ปลาอะไร นี่ครับ อาจจะเป็นวอร์ดปลากัดก็ได้ครับแต่ลักษณะวอร์ดเนี่ย มันใกล้เคียงปลากิมนะฮะ แต่ผมจะช้อนดูนะฮะ ปลากิมครับสองตัว มันเยอะนะผมลองจิตจ้วงดู เห็นไหมโอ้โห ทำไมตรงนี้มันเยอะจัดวะ ฮะ ทำไมมันเยอะครับ ครับ ช้อนเล่นๆนะฮะ เรามาช้อนกันต่อนะตรงนี้แหละเป็นแหล่งมันเลย โอ้โหได้ตัวเมียอีกแล้ว ตัวเมียตัวนี้ใหญ่มากครับ ตรงไหนก็มีปลากัดนะ โอ้นี่เห็นไหม ปลากัด ปลาช่อน นะฮะ ได้อีกแล้วนะปลากัดแล้วบูด้วย เห็นไหม เยอะมากครับโซนนี้ แต่คือสีมันยังไม่เข้มนะมันต้องมาเลี้ยงอีกสักพักหนึ่ง โอ้ยเลยไหม นี่ครับ ผมจะไม่เอาแล้วมันเยอะเกิน ช้อนตรงไหนก็มีแต่ปลากัด เนี่ย ท้อใจ ตรงนี้นะผมเชื่อมันต้องมีอีก เพราะว่ามัน